สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ส้มจะมาทำข้าวผัดแหนมค่ะ วิธีการทำข้าวผัดแหนมนะคะ แม่ส้มก็จะใส่ไข่ลงไปก่อนเลยจ้า ยีให้เป็นแบบนี้นะคะ วันนี้แม่ส้มใส่ขนงค่ะ ขนงกะหล่ำเนาะ ผัดไข่กับผักให้สุกนะคะเพื่อนๆ ให้ให้ผักสุกไปเลยค่ะ แล้วแม่ส้มก็จะใส่พวกผักที่สุกยากก็จะเป็นพวกมะเขือเทศแล้วก็ตามด้วยแหนม ตามด้วยข้าวนะคะ ข้าวผัดแม่ส้มเนี่ยจะใส่ แค่นี้ค่ะ เกลือ เอ่อชูรสแล้วก็ผงปรุงรสแค่นี้จ้ะ ข้าวจะได้ไม่แห้งไปกินข้าวกันค่ะ
สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องกินไปกับช้อนทองค่ะเพื่อนๆ วันนี้แม่ส้มอยากกินข้าวผัดแหนมค่ะ ก็เลยทำข้าวผัดแหนมเนาะทำแบบง่ายๆเลยค่ะ แล้วก็มากินแก้มกับผักกับพริกสด วันนี้ไม่มีพริกน้ำปลาของยายจุกนะคะ แม่ส้มอยากกินกับ พริกเป็นเม็ดๆค่ะ บีบมะนาวเยอะๆ แล้วก็มีอันนี้ด้วยค่ะเพื่อนๆ อันนี้แม่ส้มไปซื้อมาเนาะร้านอาหาร เป็นร้านข้าวแกงไทย เขาเขียนว่าเป็นอาหารไทยปากี เป็นต้มเนื้อซี่โครงเนื้อ นี่ ของเขาแบบ แซ่บแม่ส้มกิน กินบ่อยอยู่ค่ะ ชอบ อร่อยเพื่อนๆ เอามาซดแก้มๆกับ กับเนี่ยข้าวผัดแหนม มีกระดูกอ่อนด้วยนะคะ สะอาด ชอบเลยค่ะ มาค่ะ หาข้าวหาปลามานั่งกินเป็นเพื่อนกันกับแม่ส้มนะคะ หืมถูกใจ ขออนุญาตบีบมะนาว หืมผัดเองเลยอยากกินมาก มา กินกันเลย ร้อนๆเลยจ้ะใส่ขนงขนงกะหล่ำด้วย อืม กระดูก อือหือ กระดูกเปื่อยนะคะ เปื่อยแบบกรอบๆร้านอาหารเขาแบบมีของเยอะเลยอะ่ะ เดี๋ยววันหลังแม่ส้มไปถ่ายคลิป ที่ร้านเขาให้ดูนะคะ ไม่แน่ใจว่าเขาจะอนุญาตให้ถ่ายหรือเปล่าเนาะ อืม อืมมะเขือเทศร้อน อร่อย อันนี้ก็แซ่บมากเลยเพื่อนๆ ขอเอาอันนี้ออกก่อน เริ่มเผ็ดแล้วค่ะ อืม เหงื่อแตกเลยค่ะ ร้อนแล้วจ้ะ โล่ง อร่อยอ่ะ โอ้ย หลุดลุดหลุดลุ่ยเลยค่ะ อืม อื้อหือ อร่อย ขออภัยค่ะ ใครที่อยู่ลพบุรีนะคะ อยากกินต้มอันเนี้ย อันเนี้ยร้อยหนึ่ง มีอย่างเงี้ย สองอะค่ะ <laughs> ได้สองถ้วยที่แม่ส้มตักมา ร้านจะอยู่ตรง แถวอยู่ตรงหน้ามัสยิดตรงหน้ามัสยิดอิสลาม ตรงหมู่บ้านศิรัญญาค่ะ อร่อยไม่เหม็น ใครที่อยู่ลพบุรีแล้วอยากลองทานนะคะ ธรรมะใจดีมาก อืม กราบขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชม แม่ส้มฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ฝากดูโฆษณาเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ส้มช้อนทองแล้วก็เวหาด้วยค่ะ คลิปนี้แม่ส้มขอลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ